ปิดท้ายกันที่ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุเรือเฟอร์รี่เซวอลของเกาหลีใต้ล่มนะคะยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดก็พบแล้ว 246 รายขณะที่ประเทศยูเครนวิกฤตแยกดินแดนทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นค่ะพรากชีวิตผู้คนไปแล้วอย่างน้อย 42 ราย ยูเครนเตรียมรับมือความไม่สงบครั้งใหม่โดยกองทัพยูเครนนะคะเตรียมที่จะเปิดปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายรอบใหม่หลังสามารถรุกคืบเข้าไปยังหลายเมืองและยึดอาคารที่เคยถูกยึดครองจากกลุ่มมือปืนได้สำเร็จ ขณะที่กองกำลังฝักฝ่ายรัสเซียเองก็เตรียมเสริมกำลังเช่นกันค่ะหลังจากบุกยึดสำนักงานความมั่นคงที่เมือง ลูฮันส์ได้สำเร็จ ก่อนหน้านี้มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 42 คนหลังเกิดการปะทะกันระหว่างกลุ่มประชาชนที่สนับสนุนรัฐบาลและยูเครนที่สนับสนุนรัฐบาลยูเครนนะคะต่อกลุ่มฝักฝ่ายรัสเซียที่อาคารสหภาพการค้าในเมืองโอเดสซาทางภาคใต้ของยูเครนทำให้อาคารนั้นเกิดเพลิงลุกไหม้อย่างหนักรัฐบาลรัสเซียได้ออกมาตำหนิรัฐบาลยูเครนค่ะว่าเหตุดังกล่าวเกิดจากรัฐบาลที่หนุนหลังพวกชาตินิยมหัวรุนแรง ด้านกระทรวงกลาโหมยูเครนได้แพร่ภาพปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายของกองทัพในเมืองครามาตอสหลังจากที่กลุ่มฝักฝ่ายรัสเซียปล่อยตัวผู้สังเกตการณ์จากองค์กรความร่วมมือและความมั่นคงแห่งยุโรปหรือ OSCE จำนวน 7 คนเป็นอิสระหลังจากถูกกักตัวนานถึง 8 วัน จากนั้นได้มีการสู้รบกันอย่างหนักในเมืองครามาตอสซึ่งฝ่ายรัฐบาลอ้างว่าประสบผลสำเร็จอย่างมากเจ้าหน้าที่และประชาชนที่ถูกจับเป็นตัวประกันได้รับอิสรภาพเป็นจำนวนมาก ส่วนที่เกาหลีใต้ค่ะสื่อรายงานยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุเรือเฟอร์รี่เซวอลล่มล่าสุดก็พบแล้ว 246 รายหลังจากเวลาล่วงเลยไป 18 วันค่ะและขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงมุ่งค้นหาอีก 56 รายที่ยังคงสูญหาย โดยเจ้าหน้าที่ค้นหานั้นเตรียมยกเรือขึ้นนะคะเพื่อค้นหาผู้สูญหายที่เหลือเพิ่มเติมซึ่งคาดว่าจะมีร่างผู้เสียชีวิตหลงเหลืออยู่ในซากเรือลำดังกล่าวอีกไม่น้อยทีเดียวค่ะ